ทุกคนกล้วยน้ำว้าเราปลูกเมื่อ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ได้ขึ้นมาต้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ต้นหนึ่งนะคะเราปลูกใกล้ต้นทุเรียน จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้า ปลูกเพื่อให้มันได้ เป็นการบังแสงแดดต้นทุเรียนเราตรงนี้ค่ะทุกคน เราปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง ปลูกหน้าแล้งเลยเนาะพอดีเมื่อวันนี้ไม่รู้ทำไมฝนตกนะ ฝนตกเราก็เลยปลูกสองต้นนะ ปลูกสองต้นได้อีกต้นหนึ่งมันยังไม่เป็นเลยค่ะปลูก เดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งอยู่ทางนู้นนะคะทุกปลูกอีกต้นหนึ่งตรงนี้ค่ะแต่ว่านี่เขาแทงหน่อขึ้นมาแล้วแต่ไอตัวแม่เขาเนี่ยไม่มีลูกนะคะทุกคนไม่แทงนะมันเปื่อยขึ้นมาแต่ว่าไอ้ต้นนี้มันจะแก่เนาะตัวนี้มันแทงลูกขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะ นี่ต้นกล้วยนี้มันจะเป็นกล้วยไข่นะ ตัวนี้เราจะปลูกกล้วยไข่กำลังแทงยอดขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยยอดกล้วยไข่เราเดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนนะคะทุกคนทุเรียนวันนี้พ่อบ้านให้เคมีอีกนะคะทุเรียนเรายังมีปัญหาอย่างต่อเนื่องค่ะทุกคนจ้า นี่ค่ะทุเรียนเรายังมีปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน ใบหยิกใบงอใบแห้ง นะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรค่ะทุกคนค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มมี ใบแห้งเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนหนักกว่านี้วันก่อนเรา ให้น้ำมันเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน ทุเรียนเรา หยิกเข้าไปเลยแห้งเข้าไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ให้ปุ๋ยด้วยมันก็น่าจะแบบมันน็อกปุ๋ยเนาะ ไม่เกือบไม่เหลือเลยค่ะทุกคนดูแต่ นะ ใบเขาไม่งามเลยแต่ ก็ นะคะแต่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ใบเหลืออยู่แค่นี้ ทุกคนค่ะใครรู้ว่าทุเรียนเราขาดอะไรไหนมาลองคอมเมนต์ดูนะคะทุกคนใครรู้ว่าทุเรียนมันเป็นอย่างเงี้ยสาเหตุที่มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาบอกกันหน่อยนะคะทุกคนนี่ใบไม่เหลือเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ใบไม่เหลือเลยนะ แห้งไปเลยนะแต่ว่ายอดของเขาก็แทงยอดขึ้นมาเหมือนกัน นะคะปัญหาเยอะมากเลยเรื่องทุเรียนนะคะทุกคนจะได้กินไหมเนี่ยนะคะ จะได้กินไหมหอยอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะไอหอยนี่หอยตัวนี้แหละมันทำให้เป็นเพี้ยหอยนี่หอยเยอะมากเลยนี่เห็นไหมหอยมากินข้าวในทุเรียนเห็นไหม หอยพวกนี้มันปัญหาหอยนี่ก็เยอะ หอยในสวนนี่เยอะมากจริงๆเลยค่ะทุกคนไม่รู้จะแก้ไขยังไงยิ่งกว่าเลี้ยงหอยซะอีกนะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นั่นแน่ นี่ ใบหยิกใบงอใบแห้ง จนไม่อยากจะดูมันแล้วอะค่ะทุกคน ใบมัน ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะทุกคน เกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ใบร่วงเลยเนี่ยนี่เห็นไหม เนี่ย เป็นอย่างนี้ โอ้ยเลี้ยงยากเหลือเกินนะเลี้ยงทุเรียนนี่ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ วันนี้เราจะ ทำยังไงดีกับเขาอะ นี่ ให้ข้อมูลให้อันนี้ไปแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ให้เคมีไปแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น เดี๋ยวลุ้นต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวอีกสัก 2 วัน 3 วันเนี่ยจะเอาเกลือมาราดโคนมันค่ะทุก อีก 2 อาทิตย์ค่อยมาดูนะคะทุกคน บางต้นมันก็ไม่เป็น อย่างต้นนี้ก็ไม่เป็นค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชม